เอาขออนุญาตนะพี่มงคลนะผมพูดเลยแล้วกันคือเราไม่ได้ลงในสื่อในหนังสือพิมพ์หรอกแต่ว่าพี่มงคลเขาก็พูดส่วนตัวกับผมไว้นะครับว่าเปิดมาแสบ เราไม่ได้เห็นหรอกบาทกว่า สิ่งที่ได้เห็นน่ะคือหลักสตางค์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ก็สตางค์จริงๆพี่มงคลเอ่ยชื่อคำว่าสามสิบสตางค์นะ ผมพูดตรงๆเอาตรงๆตรงนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้เลยพี่มงคล
อืม
ยังไงอ่ะพี่มงคล STARK มันมันยังไงพี่มงคลช่วย
ตรงนี้นะครับผมว่า
ช่วยพูดหน่อยอืม
อ่าผมผมผมขอสรุปก่อนเดี๋ยวเรามีเวลาสักสิบนาทีหลายนาทีใช่ไหมในการพูดเรื่องนี้ผมว่า
ครึ่งชั่วโมงฮะ
อยากครึ่งชั่วโมงเลยค่ะยาว
ลุย
โอเคครับ
ได้เลยค่ะ
เลยฮะ
เดี๋ยวผมจริงๆเรื่องของ STARK เนี่ยความเสียหายเนี่ยเยอะแล้วก็ทางผมเองไม่ค่อยอยากออกสื่อเท่าไหร่ นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะอ่อนไหวนะครับเราคุยกับเซลล์ผมวิเคราะห์มาระยะหนึ่งตัวเลขที่เห็นก็อาจจะแตกต่างจากในกูรูหลายๆท่านพูดกันเพราะว่าผมตาม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
STARK มาตั้ง สองสาม ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางเราเองก็ไม่ไม่แทบจะไม่เคยแนะนำให้ใครเล่นหุ้นตัว STARK เลย
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นหุ้นที่เรา ขอเฝ้าดูอยู่ห่างๆมานานแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอันนี้เกิดขึ้นผมขอสรุปข้อชุดนี้ก่อน
ค่ะ
ความเสียหายหลายๆคนอะไรก็ตามผมว่าหาในสื่อรู้เรื่องผมจะสรุปบางเรื่องให้ฟัง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะ มี สไลด์มาให้ดูนิดนึงแล้วคุณแสบอยากจะถามเรื่องว่าแชนว่าสามข้อที่เราคุยกันเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ผมสรุปตามนี้นะครับ
ครับเชิญครับ
ตอนนี้เนี่ย ตัวเลขในงบเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเราใช้งบไตรมาสที่สามปีหกห้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่างบเขาเนี่ยมันผิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ บริษัทนี้มีงบจริงๆของ STARK เนี่ยก็คือแปลงร่างมาเนี่ยก็คือประมาณปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองเนี่ยเราไม่รู้ว่าปีไหนเนี่ยคือปีที่มันข้อมูลถูกต้องอยู่ เป็นปีใดปีหนึ่งอาจจะเป็นปีที่แล้วไตรมาสที่สองแล้วแต่เพราะเนี่ยใครจะพยายามเอาบอกว่างบไตรมาสที่สาม หกห้าคือสถานการณ์ที่แท้จริงของบริษัทนั้นเนี่ย ก็น่าจะยากอยู่ นะครับข้อที่สองคือเป็นแทบจะเป็นบริษัทแรกนะครับที่ บริษัทไม่ได้เปิดเผยความเสียหาย ก่อนเทรด
อืม
นึกออกไหมตอนที่เราหยุดเทรดไปเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะว่าเสียหายเท่าไหร่แล้วเป็นหุ้นที่ปกติผมอยู่ในวงการนี้มาสามสิบปีเนี่ยเวลามันเกิดความเสียหายของหุ้นแต่ละตัวเนี่ย ผมสามารถถามได้รู้ได้เห็นได้งบส่ง ไม่ว่าจะเป็นรถหรูเนี่ยดีปิกนิกปิกนิกรู้ล่วงหน้าหลายเดือนเลยนะครับอ่าเอิร์ธนี่รู้ล่วงหน้าสองปี นะครับแล้วก็หลายๆตัวที่เกิดปัญหาขึ้นรู้ แต่ว่า STARK ไม่รู้เลยทุกคนแบบนั่งอยู่ดีๆฟ้าผ่ากลางกลางกระหม่อมจบเลย
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่รู้เลยว่าวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเสียหายเท่าไหร่คุณแต่ก็รู้ไหมคุณแต่ก็ยังรู้บางส่วน
ค่ะ
นะครับว่ามันเสียหายเท่าไหร่แต่ไม่รู้ทั้งหมด ข้อที่สาม นะครับตัวเลขที่เราเป๊ะมากที่สุด ฟันธงได้เลยเนี่ย ว่าแม่งถูกต้องแน่ๆ คือนี่ครับ
อืม
หุ้นกู้กับเงินกู้สถาบันการเงินรวมกันสองก้อนเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทประมาณนั้น ก็เกิดจากหนี้ที่เป็นเงินกู้ประมาณ เก้าพัน แล้วก็หนี้ที่เป็น หุ้นกู้บวกดอกเบี้ยอีกประมาณ เก้าพัน ประมาณเท่าๆกัน
อืม
นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เราชัวร์ที่สุดคือหนี้หนี้นี่ใช่แน่ ข้อถัดมาคือความเสียหายของ STARK เนี่ยดูจากสี่หัวข้อสี่หัวบัญชี หนึ่ง บัญชีเงินสด สอง บัญชีลูกหนี้ สาม บัญชีเจ้าหนี้ แล้วก็สี่บัญชี สินค้าคงเหลือ ความเสียหายอยู่ที่สี่บัญชีนี้รวมกัน สี่บัญชีนี้รวมกันเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขว่า as of ล่าสุดณไตรมาสที่สามอ่ะ สุดท้ายเนี่ยตัวเลขเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
มันจะอยู่ในก้อนสี่ก้อนเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วข้อถัดมาก็คือว่า เป็นห้องหุ้นที่กองทุนเข้าไปซื้อแล้วเนี่ยมีบทวิเคราะห์ support น้อย
อืม
จำได้ไหมว่าเขาซื้อกองทุนตอนนั้นกองทุนเขาซื้อสามบาทเจ็ดสิบสองตังค์พันห้าร้อยหุ้นเยอะนะ
อืม
บทบวิเคราะห์เนี่ย รู้สึกจะเป็นเครดิตสวิสมั้งทำอยู่คนเดียวเลยมั้งนะครับ สุดท้ายนะครับ ที่ผมดูจากงบเนี่ย ความเสียหายเนี่ยถามว่าเกินเท่าไหร่ถึงจะ ถึงจะถึงจะจบ จบคือ หนี้สินหนี้หนี้สินหนี้ล้นพ้นตัวเขาเรียกประมาณนั้นนะ คือที่ถ้าเกิดเราแกะจากงบไตรมาสที่สามเอาแค่งบไตรมาสสามสมมติมันเชื่อถือได้ ดูในส่วนของส่วนทุนเนี่ย ถ้าเป็นงบรวมอยู่ที่ แปดพัน งบแม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ผมตีเอาว่าเอางบแม่เป็นหลักก็ได้ ความเสียหายเกินหมื่นล้านเนี่ย ถือว่าจบฮะก็คือผู้ถือหุ้นก็คือศูนย์แหละ
อืม
นะครับอ่ะนี่คือ หกเจ็ด ข้อที่ ผมจะแชร์ตรงนั้นเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะให้ดูใน
อ่าดูสไลด์
จะถามก่อนไหมหรือจะให้ผมไล่ก่อนแล้วไล่ให้จบดีกว่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกับประเด็นนั้นดีนะครับ
ครับครับครับก็ดูดูสไลด์ไปด้วยก็ได้พี่พี่มงคลถ้าพี่มงคลมี
ครับ โอเคเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ถามยาวๆกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับก็ก็เหมือน จริงๆมันก็ไม่ได้เกินคาดหวังหรอกการประชุมเจ้าหนี้เมื่อวานนี้นะครับตัว STARK สองสามเก้า สต็อก STARK สองสี่เก้าเนี่ยก้อนเม็ดเงินรวมกันน่ะต้นบวกดอกเนี่ย สองพันสองร้อย ล้านเนี่ยเจ้าหนี้ขอคืนขอคืนทันทีนั่นหมายความว่าตัวหุ้นกู้ในตัวอื่นทั้งหมดรวมกันนะทั้งสองก้อนรวมกัน เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเนี่ย มีโอกาสจะถูกอ่า cross default นั่นก็คือว่าไถ่ถอนตอนนี้ขอคืนแน่ๆ สองพันสองร้อย แต่อีก หกพันเก้าร้อย เนี่ยมีโอกาสจะเป็นเป็นเป็นถูกเรียกคืนใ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 นถัดมานั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย STARK กำลังเข้าสู่ช่วงของการ default ของตัวหุ้นกู้นะครับ
อืม
ก็ต้องจับตาดูครับว่า สามสิบ วันให้หลังนะครับจากนี้ไปเนี่ย STARK จะมีเงินเอาไปจ่ายคืนอ่า สองพันสองร้อย ล้านนี้หรือเปล่าถ้าไม่คืนก็จะกลายเป็น default นะครับคราวนี้ในอ่า step ต่อมานะครับก็คือ
default คือ default ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ หรือว่ายังไงฮะหรือว่าสองเฉพาะสองกองทุนนี้
ทั้งก้อนครับใช่ครับก็ คือคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้คำว่าเป็น cross default เนี่ยมันจะ default หมดเลยทั้งตั้งแต่หุ้นกู้ยันเงินกู้ธรรมดาครับ
อืม
อืม คำว่า default ก็คือว่าในการขอกู้เงินไม่ได้ละเอาว่ากันง่ายๆถูกไหม
นะครับ ถูกครับ ถูกครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคราวก่อนเนี่ยประชุมคราวก่อนเนี่ยทาง STARK เองก็ก็ขอกันไว้นะครับ แล้วทุกคนก็โหวตให้ แต่พอคราวนี้ก็ขอไม่ไม่ไม่ได้แล้วไม่ยอมแล้ว
อืม ค่ะ
ตัวตัวตัวผมก็ทั้งฟังนะ key message ที่ผมแบบ ไม่ค่อยโอเคอย่างนึงคือเขาไม่สามารถตอบเงินที่เขาเหลืออยู่ทั้งหมดได้ อันนี้เป็นตัวสำคัญครับ เพราะว่า เรื่องสภาพคล่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าคุณเหลือเท่าไหร่ในการรันกิจการ นะครับอ่ะนี่คือก้อนอันนี้ก็เป็นผมผมใช้เครดิตของทันหุ้นนะ ก็เมื่อกี้ผมก็ดูมาแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดอ่ะพันห้าร้อยหุ้นเนี่ยก็ พันห้าร้อยล้านหุ้นเนี่ยสามบาทเจ็ดสิบสองก็แต่ละรายก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่ก็แน่นอนนะก็ต้องเทขายออกมาแน่นอนนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ อันนี้คือราคาขึ้นลงสูงสุดเห็นแล้ว นี่ครับโอ้โหบัญชีสี่หัวที่ผมพูดถึงว่ามันเราจะความเสียหายของ STARK เนี่ยจะจะอยู่ที่สี่หัวบัญชีนี้
ค่ะ
นะครับ คืออันที่หนึ่ง คือบัญชีลูกหนี้ลูกหนี้พันเจ็ดร้อยล้านบาท จริงหรือเท็จ จริงแค่ไหน แล้วสามารถเรียกคืนได้แค่ไหนในพันเจ็ดร้อยล้านบาทนี้พันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านบาทนี้
อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านบาทครับครับ
นะครับข้อที่สอง
อืม
บัญชีสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือจริงๆมันเท่าไหร่กันแน่ ล่าสุดเขาโชว์ไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท จริงๆบัญชีสินค้าคงเหลือกับบัญชี เอ อาร์ หรือลูกหนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายสินค้าออกไปได้เนี่ย จำนวนสินค้าคงเหลือคุณจะลดลง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สอง สองรายการนี้รวมกันก็ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านแล้ว แล้วก็ตัวเจ้าหนี้เองเนี่ย จริงๆเท่าไหร่ ปกติปัญหาของ STARK จริงๆผมว่าไม่ได้ไม่ไม่น่าจะอยู่ใช่บัญชีนี้หรอก แต่ว่ามันเป็นหัวบัญชีที่เวลามันเกิดความเสียหายแบบนี้เนี่ยหัวบัญชีนี้จะอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็มีความผูกพันเรื่อง inventory กับความผูกพันเรื่อง เอ อาร์ อยู่นะครับนั้นสองก้อนเนี่ยเป็นสองก้อนหลักเลย แล้วสุดท้ายคือจริงๆแล้วมีคุณมีเงินเหลือเท่าไหร่ ถ้าคุณดูงบตัว สิ้นสุดไตรมาสที่สามเนี่ย เงินสดบวกกับเงินลงทุนระยะสั้นรวมกันคือ สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แต่ถ้าเกิดคุณบวกหุ้นบวกเงินที่คุณซื้อขายหุ้นเพิ่มทุนไปอีกประมาณ ห้าพัน เนี่ยก็จะประมาณ ห้าพัน กว่าล้าน เพราะฉะนั้นความเสียหายมันอยู่ตรงนี้ฮะ สามตัวนี้บวกกันประมาณนั้นแหละ นี่คือความเสียหายสูงสุดอยู่ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณนะครับ สองหมื่นสองพัน บวก ห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นี่คือก้อนของความเสี่ยง เป็นก็เรียกเป็น
ค่ะ
exposure จะเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์ของก้อนนี้
อืม
อืมอ่า
นี่คือนี่คือคิดแบบใหญ่ๆจริงๆนะ ใหญ่ๆจริงๆ เสียหายเท่าไหร่นะครับ วิธีการดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันตรงนี้เนี่ยตรงผมเองมันในแง่ของความเสียหายบอกแล้วว่า ถ้ามันเกินเท่าไหร่เนี่ย P P สำคัญ คือมันเกินส่วนทุนที่ประมาณ ที่มีอยู่เนี่ยส่วนทุนที่ประมาณเนี่ยที่ในโชว์เนี่ยหน้าจอเนี่ยรวมส่วนของเจ้าของเนี่ยอยู่ประมาณนี้บรรทัดนี้ฮะ อยู่ที่หมื่นหนึ่งถ้าเกิดความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันเกินหมื่นหนึ่งแล้วต้องไปตั้งใน พี แอนด์ แอล เข้ามาเนี่ยปุ๊บแล้วมันตีกันว่าส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันติดลบอ่ะถ้าเกิดเกินถ้าเกิดคิดงบคอนโซลคือ แปดพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดงบตัวแม่คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยถ้าเสียหายเกินเนี่ยผู้ถือหุ้นสามัญนะอาจจะเหลือศูนย์เลย
อืม
นะ
ค่ะ
อืม
ครับอันนี้คืออ่ะผม
อ่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพ
ผมผมบิวให้ให้ให้ชมว่าจริงๆเนี่ยสรุปแล้วจนถึง as of ณวันนี้จริงๆสถานการณ์อ่าแล้วก็ key หรือว่าตัวเลขที่คุณต้องไปดูเนี่ยกับ STARK เนี่ยคือตัวไหนบ้างครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันวันที่
ค่ะ
สิบหก นี้ประกาศออกมานะฮะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรและสิ่งที่พี่มงคลให้จับตาดูท้ายที่สุดก็คือตัวของส่วนทุน
อืม ค่ะ
นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นอย่างไรคือตอนนี้มันเดาไม่ได้
อืม
คือมันไม่รู้อ่ะเขารู้
ไม่รู้
ไม่เลยอืม
อยู่คนเดียวก็เขารู้อยู่ในบริษัทเดียวอ่ะตอนนี้มันไม่รู้เลยนะครับแล้วก็
ไม่รู้เลย
ก็ก็ไม่เห็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลับตาอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าความเสียหายมันต่ำ
ครับ
อ่ะมันเกินส่วนทุน
โสดค่ะ
จบเนาะจบเนาะเอาล่ะในฝั่งของนักลงทุนเห็นภาพ ในฝั่งของเจ้าของอ่ะหรือว่าในฝั่งของ แก้ไงได้บ้าง
คือคือทางแก้เนี่ยเอางี้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆนะผมอย่าอย่าคิดว่าคำว่า STARK เลยดีกว่า
อืม
ผมขอปิดหน้าจอก่อน stop ตัวแชร์ดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ความเสียหายของ STARK เองคือเป็นร่วมเอาหุ้นทั่วๆไปกันแล้วกันถ้าเกิดคุณเสียหายไม่เยอะ ถ้าคุณจริงๆ STARK เนี่ยมี asset ของ STARK เนี่ยบอกเลยว่า STARK ไม่ใช่ธุรกิจภาคการเงินเขามี asset หรือเรียกว่าสินทรัพย์ที่เป็นโรงงานอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับมันมีมูลค่าอยู่จำนวนหนึ่งอะไรก็ตามเนี่ยวันนี้มันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยคุณตัดขายทิ้งทั้งหมดแต่สิ่งที่คุณได้ขายได้เป็นเงินจริงๆแน่ๆคือโรงงานนี้กับสินค้าคงเหลือรวมถึงสินค้าสำเร็จรูปที่คุณกองอยู่ในโรงงาน
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่มีมูลค่าอยู่เพราะฉะนั้นถามว่า STARK เนี่ย คุณหักเจ้าหนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณกลายเป็นศูนย์เลยไหมไม่ครับมันต้องไปเอาเอาทั้งหมดไปหักกับโรงงานอีกนะครับถึงเป็นมูลค่าเพราะฉะนั้นความเสียหายเนี่ยถ้าเกิดมันเสียหายไม่เยอะ ผมพูดตัวเลขตุ๊กตานะอย่าเอาเป็นตัวที่ตั้งนะ สมมติไม่เกิน ห้าพัน สมมตินะ ไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยสมมตินะสมมตินะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วความเสียหาย ห้าพัน เนี่ยเพิ่มทุนได้ไหมได้นะ ยังเพิ่มทุนได้อยู่เจ้าของเพิ่มทุนเป็น พี พี อะไรมาได้เรียกเพื่อนเรียกอะไรมาก็ได้มาใส่เงินเข้าไป ห้าพัน เนี่ย พอไหว
อืมอ่ะ
พอไหวนะคือคือยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ก็ก็อยู่ได้นะเพิ่มทุนตรงนี้อยู่ได้ กรณีที่สองเสียหายเยอะกว่านั้นอีก ไม่ไหวอ่ะเจ้าของแบบผู้ถือหุ้นรายใหญ่บอกว่าไม่ยากแล้วเหนื่อยแล้วเกิน ห้าพัน เกินอะไรเนี่ยยากแล้วยิ่งเกินหมื่นยิ่งยากใหญ่เลยเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็ตัวเองก็ไม่เอาแล้วก็อาจจะอาจจะขายให้กับใครสักคนหนึ่งไปเลยอาจจะเป็นโรงงานผลิตสายไฟฟ้าระดับโลกเบอร์อื่นอยากได้โรงงานนี้เอาไปเลย นะครับก็เอาราคาขายเนี่ยลบหนี้ลบหนี้ลบลบลบหนี้แล้วก็ลบเงินสดออกไปลบหนี้บวกเงินสดเข้าไป นะครับก็ขายไปเลยเพราะว่าเสียหายเยอะแล้วไม่เอาแล้วไม่ใส่เงินเข้าไปแล้ว
อืม
ข้อที่สาม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากลัว ถ้ามันเสียหายมาก เมื่อกี้ผมพูดตัวเลขแล้วนะครับว่าก้อนใหญ่ก้อนทั้งก้อนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกินเท่าไหร่เนี่ยจะซีเรียสนะครับ ถ้าเสียหายมากจนจนเกินแบบไม่ไม่ไหวแล้วใส่เงินยังไงก็ไม่คุ้ม ส่วนผู้ถือหุ้นติดลบไปเยอะเลยไม่คุ้มแล้ว เอ่อก็คือก็ทิ้งแล้วคราวนี้ก็จะปล่อยแล้วก็ปล่อยให้บริษัทไปแก้ปัญหาเอง เราจะเคยเห็นนะครับว่าบริษัทเองเวลามันความเสียหายที่เรียกว่าเยอะมากจนกระทั่งแก้ไม่คุ้มเนี่ย อ่าก็จะไม่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปแก้แล้วก็จะปล่อยเดินไปเรื่อยๆสิบปีก็ยังแก้ไม่จบ ก็จะออกอาการนั้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะมันอยู่ที่ว่าข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าเสียหายไม่เยอะเพิ่มทุนได้โอเค ก็เข้าไปแก้ก็ใช้เวลาไม่นาน แต่เสียหายข้อที่สองเยอะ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 แต่ว่าเยอะยังพอแก้ได้อยู่ แต่เจ้าของอาจจะไม่เอาแล้วคือให้คนอื่นไปนะครับเพราะมันมีโรงงานผลิตสายไฟฟ้าอยู่ ข้อที่สามคือเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวสู้ไม่ไหว คือก็ก็ผมผมใช้คำว่าภาษาง่ายๆผมใช้คำว่าทิ้งร้างก็แล้วกัน
อืม
ก็ไม่แก้แล้ว
อืม
นะครับ ก็ปล่อยให้พนักงานแก้กันเองก็แล้วกัน
อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นนี่คือนี่คือขั้วขั้นขั้นสุดนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่ะทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามกันว่าเขาเขาได้กำไรไปเท่าไหร่จริงๆแล้วความเสียหายมันคือเรื่องของการที่เขาเพิ่มทุน มาโดยตลอดด้วยก็ต้องไปดูว่าไอ้สิ่งที่เขาเพิ่มทุนไปเนี่ยแล้วสมมุติว่าสมมุตินะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดกล่าวหาใครนะนะฮะสมมุติว่าเพิ่มทุนแล้วเอาเงินออกไปเลยนะฮะมันก็คือความเสียหายก็คือในส่วนของการเพิ่มทุนทั้งหลายแหละนะครับก็ก็ติดตามดูกันแล้วกันว่าว่ามันจะไปถึงขั้น
ครับ ใช่ครับ
ขั้นสามหรือไม่
อืม
นะฮะซึ่งถ้าเกิดถึงขั้นสามก็จบฮะเพราะว่าไม่มีใครซื้อบริษัท ถึงแม้ว่าคุณจะเอาไปขายแบบว่าให้คนอื่นมา backdoor อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ด้วย <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันเต็มไปด้วยหนี้นะมันคือมันมันลำบากก็ต้องไปติดตามกันนะครับมันมีทั้งเรื่องของหนี้เรื่องของการเพิ่มทุนเข้ามาแล้วเป็นอย่างไรก็ต้องดูว่าการเลเวลเลทของบริษัทแห่งนี้เนี่ย
ใช่
เป็นยังไงด้วย
ใช่ครับ
โอ้ยยังต้องติดตามดู
ก็ตอนคิดง่ายๆตัวที่เคยเจอเนี่ยที่เคยมีปัญหาผมไม่ได้พูดถึงคำโกงนะเคยมีปัญหาด้านการเงินแบบเนี้ยที่ผมเคยทำตอนนั้นคือ
ค่ะ
National Park
อืมอืม
อ๋อเป็นไงโอ้โห
ผมยังจำราคาขายหุ้นเพิ่มทุนได้เลยคือสี่สิบบาทตอนนั้นน่ะผมทำงานเป็นนักวิเคราะห์ในปีแรก
เป็นปลา
ปีแรกเลยนะ
ค่ะ
คิดดู National Park กว่าจะกลับมาเทรดแล้วปัจจุบันชื่อ Rabbit ใช่ไหม
อืม
อ่า
นั่นน่ะคิดไปดูเนี่ยใช้เวลากี่ปีในการแก้ไขปัญหาเวลามีปัญหาที่ขั้นข้างขั้นสุดเนี่ยโอ้โหคุณแก้ทีอ่ะมีสิบปีให้เห็นนะ
อืมอืม
อ๋อ
นะครับ
อืม
นั่นน่ะสิ
จำได้ไหมคุณแถบน่าจะทันน่ะ
จำได้
ค่ะ
ตัวตัว
แล้วก็
ค่ะ
National Park น่าจะทัน
หุ้นอยู่หนึ่งตังสองตังตลอดเวลาจำได้
อืม
นั่นแหละ
เอ็นปาร์คเนี่ย
นะครับก็ก็ถ้าขั้นสุดก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละครับ
นะฮะ เออ
ก็
อืม
ก่อนที่
นานมากๆนะกว่าจะแก้จบ
เออ ก่อนที่คุณคีรีจะเข้ามาปลุกเนี่ยนะคะ
ถูกครับ
ก็
อืม
ก็ปลุกก็ยังง่อยๆอยู่ตอนนี้
อืม
เอาเอาเอาเพราะฉะนั้นถ้าโดยโดยหลักการสมมุติว่าเปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดงบการเงินมาแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ราคาเหมาะสมเท่าไหร่ก็พี่มงคลก็บอกว่าใช้วิธีการยังไงนะราคาเหมาะสมเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเหมาะสมมันมันตอบไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าเราไม่เห็นตัวเลขเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะตอบในเชิงราคาเหมาะสมได้ แต่ว่าผมว่าแต่ละท่านลองไปคิดดูแล้วกันว่าความเสียหายถ้ามันเยอะเกินหมื่นล้านเนี่ย คุณซื้อหุ้นไปเนี่ย คุณก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลย
อืม
อืมครับ
มันอยู่ที่การเดาความเชื่อแล้วว่าคุณเสียหายเยอะขนาดไหนนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นของตลาดในตลาดหุ้นเนี่ยเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้ว bottom มันคืออะไรป่ะคือสิบตังค์
อืม
สิบตังค์ประมาณนั้นนะคงไปอยู่แถวๆนั้น แล้วก็คนซื้อเนี่ยคือใครอ่ะคำถามมาหาผมนะว่า เอ๊ะ จริง ๆทำไมมันยังมีคนซื้อ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะสิ
คือในในตลาดหุ้นเนี่ย ในตลาดหุ้นเนี่ยจะมีนักลงทุนอยู่บางกลุ่มนะครับ ที่เขาชอบช้อปปิ้งช้อปปิ้งของราคาถูกเขาคิดไงป่ะเขาคิดบอกว่าซื้อไปเลยสามสิบตังค์เหมือนเหมือนก็เอาเงินไปไปเก็บไว้อะเสียหายก็ไม่เป็นไร อาจจะคนหนึ่งซื้อคนละล้านบาทสิบล้านบาทแล้วแต่แล้วแต่นั่นคือนั่นคือวิธีคิดของนักลงทุนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าคุณไปซื้อหุ้นที่ราคาแบบนี้เนี่ยสามสิบตังค์เนี่ยถ้าเกิดฟลุกเขากลับมาเทรดได้เนี่ยเขาจะมีกำไรเป็นพันเท่าร้อยเท่าหมื่นเท่า
อืม
ถูกไหมครับ นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคนที่รู้จริงว่า STARK เสียหายเท่าไหร่ แล้วเสียหายแบบแก้ได้ นั่นแหละเขาก็จะเป็นอีกคนที่ซื้อที่รู้ว่าเนี่ยคนเหล่านั้นก็เรียกว่าเป็น
อ่า
insider ผมบอกแล้วพวกเราอ่ะ
อืม
ผมเองคุณแสบเองรู้บางส่วน
อืม
เราไม่รู้ทั้งก้อนว่าเสียหายสามส่วนเนี้ยมันเสียหายเท่าไหร่ แต่มันต้องมีคนที่รู้จริง
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมผมยอมรับว่าผมซูฮกให้เลยว่า ปิดข้อมูลได้เก่งจริงๆแงะแงะแบบ
อืมอืม อืม
หาทุกวงการแล้วไม่มีข้อมูลหลุดแทบจะไม่มีข้อมูลหลุดมาเลย หลุดมาตัวเลขเดียวเลย หลุดมาตัวเลขเดียวคือห้าพันที่เหลือไม่มีเลยฮะไม่มีไม่ท่านตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าจะไงนั้นอยู่ที่คนคิดครับว่าเราเราเชื่อว่ามันเสียหายแค่ไหน
ค่ะ
นะ
แต่ถ้าเกิดเสียหายแบบ completely หรือสมบูรณ์แบบเนี่ยก็ไม่ควรยุ่งครับ เพราะว่าซื้อหุ้นไปยังไงก็ก็หมดฮะไม่เหลือครับ
เออนะอ่ะ
อืม
นะครับ
นะฮะวันนี้ก็เป็นพวกสายเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวได้บ้างเสียบ้างนะครับส่วนเจ้าของ
ค่ะ
ผมรู้ว่าเขาแค่กุมขมับอะประมาณนั้นแหละพูดถึงหุ้นใหญ่แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวโอเคนะเรื่องราวของ STARK ทุกคนโอเคนะ
<chuckles>
จะดูจะดูทางเทคนิคกันหน่อยไหมล่ะ
โอ้
พี่มงคลเปิดว่าดูได้ไหม
โอเคฮะเทคนิคอะ
ดูยังไงทางเทคนิคเนี่ย
มันดูยังไงเดี๋ยวก่อนนะอย่าเรียกว่าเทคนิคดีกว่าผมว่า
มันต้องเปิดกราฟรายกี่นาทีเนี่ย
เอ่อสส STARK เนี่ยมันอุ้ยเทคนิคมันดูไม่ได้หรอกครับคือ STARK เนี่ยมันก่อนเนี่ยตอนที่มันตอนเนี้ยพอปีหนึ่งเก้าเห็นไหมครับว่าราคาหุ้นก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้มันเป็นตัวการ์ตูนนะมันอยู่ที่ประมาณบาทกว่าๆแล้วตอนที่เปลี่ยนร่างมาเป็น
อืม
STARK เนี่ยก็ราคาก็ขึ้นไปสูงสุดถึงประมาณหกบาทกว่าแล้วก็ลงมาอยู่ปัจจุบัน
อืม
เอ่ออย่าเรียกว่าเทคนิคเลยดีกว่าครับผมเห็นว่าเราจะเรียกจริงๆอ่ะเคสตรงนี้จะคล้ายๆเคสเอาคล้ายๆเคสมอดีกว่า
อื
อืมค่ะ
ม
อ่าคล้ายๆเคสมอ
อืม
อ่าราคาหุ้นมันจะประมาณเนี้ย วันนี้เนี่ยราคาวันนี้ราคาปิดวันนี้จะเป็นราคาที่ใช้อ้างอิงในวันอื่นๆหมายความว่าอะไร ราคาปิดวันนี้จะเรียกว่า เป็นราคากลางก็ได้เพราะว่าคนที่ คิดจะขายคิดจะทำอะไรเนี่ยก็จะขายกันที่ราคาวันนี้แหละเป็นหลัก เพราะว่าวันนี้มันขายได้สูงสุดเลยไงถูกไหมคุณมีไม่อั้น
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณจะเห็นว่า STARK เนี่ยยังขายยังไงก็ตามยังมี bid อยู่ แต่ให้เห็นว่า ถ้าเกิดคุณปิดสมมุติว่าปิดที่ราคาแถวๆ ตรงเนี้ยที่ราคาสามสิบตังค์เนี่ยราคาสามสิบตังค์อาจจะกลายเป็นฐานของในวันต่อๆไปละมันก็อาจจะบวกลบสามสิบตังค์ มันจะเหมือนมันก็อาจจะคล้ายๆมอเห็นจะเห็นไหมครับว่ามอวันที่ลงแรกๆอ่ะสองวันแรกเนี่ยมันลงไปถึงสูงสุดคือสามสิบสี่ตังค์แล้วสุดท้ายมันก็เทรดอยู่เลยอยู่ยี่สิบตังค์เห็นว่ามันมันมีส่วนต่างไม่เยอะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นครับสำหรับ
ครับ
อืม
ราคาสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่การเปิดเผยงบการเงินในวันที่สิบหกไม่เกินวันที่สิบหกที่บริษัทพูด มีผลมากครับวันนี้เป็นวันของคนที่ จำเป็นต้องขาย แต่วันวันที่คุณจะรู้จริงๆอ่ะคุณต้องเห็นงบครับวันที่เห็นงบคุณจะบอกได้เลยว่า
อืม
STARK เนี่ย ความเสียหายอยู่ในเลเวลไหน การแก้ไขจะอยู่ในข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสาม
อืม
นะครับจะบอกได้ครับต้องดูงบครับ
ครับ ครับผม
วันนี้เดาอย่างเดียวเลยครับเดาอย่างเดียวเลยครับซึ่งผมไม่อยากเดาให้นะผมแค่บอกว่ามันประมาณไหน
อ่ะนะฮะ นะ อ่า
กล่องความเสียหายสูงสุดกรอบความเสียหายสูงสุดอยู่ประมาณไหนนะครับแล้วก็ตัวเสียหายแล้วจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับผมพูดได้แค่นั้นครับ
อืม ครับผมเอาทางเดิน STARK เดี๋ยว วันวันนี้ดูว่าราคาปิดเป็นยังไง
ค่ะ
พี่มงคลก็บอกว่าถ้าเป็นก็ถือว่าเป็นราคากลางก็ได้นะฮะ แล้วสิบหกไปดูงบ แล้วก็
อืม
ไปอีกบวกอีกประมาณสักสามสิบวันจากวันนี้เนี่ย ก็ไปดูว่าเอาเงินมาคืนหนี้เขาได้หรือเปล่า default ไหมหรือยังไงไหมโอ้ยยังมีเรื่องราวเยอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
STARK ถ้าตามเอาตามเอาตามพื้นฐานเนี่ยเขาไม่เล่นกันหรอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตามเทคนิคก็เชิญตามสะดวกนะฮะ
ใช่ครับ
อย่าลืม cut loss กันด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เอ้าไปเรื่องราวโอ้โหวันนี้เราคุย STARK กันยาวนานมาก ไปภาพของตลาดทุนฮะ แล้วก็หุ้นตัวที่น่าสนใจครับ เชิญครับ
โอเคเอาพูดเรื่องหุ้นด้วยเหรออ่าได้ได้ได้
เอาฮะเอาฮะ
อ่า
ได้
เอาสัก
หุ้นไทย
ได้ได้
หน่อยฮะ
ก็ได้ค่ะเออช่วง
ได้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 คืออย่าง
กลยุทธ์หน่อยฮะช่วง
นี้มี
นี้ครับ
นี้ก็ถอยลงมาตลอด
เออ
คือ
เลยเนี่ย
คืออย่างนี้ช่วงนี้เราค่อนข้างจะฟอร์มเรากลับมาแล้ว
ว่าโดยรวม <laughs> ค่ะ
คำคำว่ากลับมาแล้วเพราะว่า ผมให้ดูนิดนึงเป็นเทคเป็นนี่ก็ได้เป็นเป็นแชร์ความนั่นกันก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยตัว ตัวผมจะใช้คำว่าตลาดเองมันมันไปก็ลำบากนะเพราะว่ามันปัญหาเพดานหนี้เดี๋ยวรอประชุมสภาคองเกรส
อืม ค่ะ
ปัญหาสำคัญที่สุดของต่างประเทศคือเศรษฐกิจจีนมีปัญหาแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยเฟดอาจจะขึ้นได้ไม่อั้น นะครับของไทยเองมีปัญหาเรื่องการเมืองเข้าสู่ระบบสูญญากาศ เรื่องตลาดไม่เท่าไหร่ตัวกลยุทธ์ค่อนข้างสำคัญครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนเยอะครับคือผมเคยคุยแล้วว่ามันเป็น เจ็ด แปด เดือนที่แย่สำหรับผมมาก ในช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่า คือตลาดมันไม่มีแหล่งซื้อแล้วก็มันเล่นยากมากอ่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามสู้มาตลอดแล้วก็เราเพิ่งเราเราเพิ่งจะจัดการปัญหาตรงนั้นได้แม้ว่าจะเห็นไหมครับว่าตลาดยังลงต่อได้เนี่ยแต่เราเริ่มเริ่มกลับจริงๆไม่ไม่ใช่ความสามารถของผมแต่มันมันเป็นเรื่องตลาดเองอะแหละที่มันเริ่มมีทรงให้เห็นเล่นได้ในบางตัวเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กได้เล่นเล่นได้หลายวันมันทำให้เราปรับกลยุทธ์แล้วก็ให้เหมาะกับตลาดตอนนี้ตอนนี้เลยเธอเราเริ่มกลับขึ้นมาก็คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์ค่อนข้างสำคัญเรา switching หุ้นกันสนุกสนานมากนะครับอย่างเช่นเมื่อว่าเมื่อต้นสัปดาห์นั้นเนี่ยเราเราเอา เจ เอ็ม ที เข้ามาในพอร์ตวันนี้เราก็สบายหน่อยนะครับเราเอา คิวคอน เข้ามาเราเอาบ้านปูเราเอาฮาน่าเราเอา ที คิว เอ็ม เข้ามาเนี่ยสบายแล้ว นะครับซึ่งซึ่งเรามองเป็นจังหวะในการผมอาจจะเป็นคนถนัดเล่นหุ้นที่ลงมาลึกนะครับแล้วจับจังหวะซื้อวันนี้กลยุทธ์ยังเป็นเหมือนเดิมครับก็จับจังหวะในการซื้อหุ้นที่ราคาลงมาลึกหรือไม่ก็ตัวที่เป็นมีปัจจัยเฉพาะตัวซึ่งในวันนี้เราเราเติมหุ้นเราเอาคิวคอนออกเราเอา ที คิว ที คิว เอ็ม ที คิว เอ็ม ออกเราเติมตัวเถ้าแก่น้อยเข้ามาครับ เจ เอ็ม ที เราเอาไว้นะครับบ้านปูยังเอาไว้แล้วก็จุฬารัตน์ยังเอาไว้อยู่นะครับตัวตัว วันนี้ ที เค เอ็น เนี่ยเนื่องจากว่าผลประกอบการของ ที เค โทษที ที เค เอ็น เนี่ยผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีแต่มาล่าสุดเนี่ยคือร้อยกว่าล้าน หนึ่งร้อยหกสิบหกล้าน เราคิดว่านะครับที่เราทำข้อมูลมาเนี่ยเราคิดว่าเขาอะยังน่าจะดีต่อไปได้นะครับแล้วก็ธุรกิจพวกเครื่องดื่มธุรกิจน้ำธุรกิจอะไรต่างๆพวก snack เนี่ยถ้าเราไป survey ดูในต่างประเทศเนี่ยก็ดีนะ ผมไม่รู้อะไรก็คือคนกิน snack กินอะไรเยอะขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ ที เค เอ็น เนี่ยกลับมาอีกทีหนึ่งคือออกไปขายต่างประเทศได้อีก ตรงนี้แหละผมเชื่อว่าจะทำให้ตัวหุ้นเถ้าแก่น้อยเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับจากผลประกอบการที่กลับมาแล้วเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงหลายหลายไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเขามีปัญหาเยอะแต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาได้ในเชิงกำไรมันเราก็เลยคิดว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นหุ้นตัวเดียวที่เราเติมเข้ามาในพอร์ตนะครับตัวอื่นนะครับ ฮาน่า ที ที พี จุฬารัตน์บ้านปู เจ
อืม
เอ็ม ที เป็นของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ จะแชร์ประมาณนี้ครับ
ขอดูขอดูเอ่อเทคนิค
ค่ะ ก็
ครับ
เทคนิคอล
ของเถ้าแก่น้อยหน่อยฮะ
โอเคครับ เปิดมายังไม่ได้ดูกราฟราคาลงไหมโอเค
อืม
ขึ้นมาแล้วเนี่ยเถ้าแก่น้อยจริงๆมีต้านจริงๆอยู่แถวประมาณสักสิบสองบาทเพราะเนี่ยคนเล่นชุดแรกเนี่ยก็จะอยู่ในโซนที่ target ง่ายๆเนี่ยคือกลยุทธ์ประมาณสิบสองบาทก่อนนะครับจุดซื้อเนี่ยผมว่าแน่นอนนะเวลาเราจะเข้าซื้อหุ้นเนี่ยเราเราไม่ควรจะไปซื้อราคาแบบอย่างเช่นเมื่อวานปิด สิบเอ็ดบาทสามสิบ วันนี้เปิดมาไม่ไปต่อเนี่ยเราควรจะเกี่ยงราคาได้แล้วผมว่าอาจจะไปรอซื้อแถวๆประมาณสักโซนสิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดบาทสิบตังค์ครับสำหรับตัวเถ้าแก่น้อยครับแล้วก็จุดคัดเนี่ยนะครับก็ถ้าหลุดตัวโลของวันก่อนนั้นนะที่ประมาณจุดคัดคือประมาณสิบบาทหกสิบสตางค์ครับเห็นไหมครับว่าทรงของตัวเถ้าแก่น้อยเองนั้นเนี่ยก็เป็นทรงที่ค่อยๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็คือจากผลประกอบการนั่นแหละเป็นหลักครับ
ครับผมเอานะฮะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เอาคำถามไหมพี่มนต์เอาสักหน่อยไหม หรือว่าเดี๋ยวผมผมผมขออนุญาตนิดนึงพี่มงคล
ค่ะ
ครับ
ผมก็เกรงใจคุณผู้ชมที่ถามนะฮะแต่ว่าผมก็อยากรู้จริงๆว่าในมุมมองของพี่มงคลกับกนงที่เขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็ปรับเศรษฐกิจไทยเขาก็บอกว่าก็โอเคอ่ะ
อือฮึ
สามจุดหก นะครับแต่ไปปรับเพิ่มขึ้นตัวเลขของการส่งออกทั้งๆที่ออกมาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดที่เราขาดดุลด้วยนะฮะมันหมายความว่าอย่างไรครับพี่มงคล
ค่ะ
จริงๆการการปรับเรื่องของตัวเลขส่งออกอะไรพวกนี้หรือดุลการค้าเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเดือนที่แล้วเดือนมีนาคมตัวเลขก่อนหน้านี้มันดี นะครับแล้วก็เดือนเมษายนผมจะบอกจะบอกนิดนึงนะครับ
อืม
คุณแสบเห็นตัวเลขส่งออกไม่ดีเนี่ย
ใช่
คุณคุณแสบต้อง ต้อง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 รู้อีกอย่างหนึ่งคือเดือนเมษายนปีนี้เป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะมากครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขส่งออกยังไงก็ไม่ดีครับ ตัวเลขส่งออกจะดีต้องไปดูเดือนตัวเลขส่งออกของเดือนพฤษภาคมครับซึ่งเป็นเดือนที่ปกติ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขส่งออกดูหลอกตานิดนึงของเดือนของเดือน
อืม
เมษายนที่ผ่านมาจริงอยู่เราไปดูของจีนจีนไม่ดีมันสะท้อนมาที่ไทยแต่ผมบอกว่าตัวเลขเมษายนน่ะมันมันแย่เกินจริงจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ นี่คือประมาณนั้นนั้นถามว่าความเห็นของผมต่อมุมมองกนง.เองผมว่ากนง.เองก็ตามสภาพเขาว่าเศรษฐกิจยังไงเขาก็ประเมินไปตามข้อมูลที่เขามีอยู่ก็อาจจะมองว่าปีนี้เนี่ยครึ่งปีหลังจะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มกลับมาฟื้นตัวเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยกับช่วงไตรมาสแรกไม่ค่อยดีเขาคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นคือสมมติฐานของเขาครับ นี่คือสมมติฐานของกนง.ตอนนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับกนง.เองผมว่าตอนนี้เนี่ย ทาง ทางเราเองเนี่ย ถามว่ากังวลใจอะไรไหมกับในมุมมองอะไรลักษณะอย่างนี้ผมว่าผมไม่ไม่ได้กังวลอะไรเลยนะผมเฉยๆเพราะว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้เราผมว่าเรามองไปข้างหน้าเนี่ย เรามีลุ้นหลายเรื่องในทางบวกเรามีปัญหาแค่เรื่องเดียวครับคือเรื่องการเมืองที่เราไม่รู้จะไปทางไหนส่วนอื่นผมว่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
ครับครับอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่ะชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เอาละหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ